ผมสิซิมเหมือนเดิมเนี่ย อร่อย แซ่บแซ่บความแซ่บกำลังจะมาครับผม มาเด้อมาเด้อ ครับเมนูวันนี้นะครับ เรามี จี้หล่อนะฮะ เนี่ยจี้หล่อจี้หล่อ อันนี้ เขาเรียกอะไรถ้าภาษาอีสานเขามาใส่เรียบร้อยแล้วนะครับเอาไส้เอาขี้อะไรออกหมดแล้วนะครับ เราก็ทำเสร็จแล้วเราก็เอามาแช่นะครับแช่เย็นไว้
คนกินไปป่น
นี่ครับหนึ่งถ้วยเลยทีเดียว โอเคนะนี่หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วย นะครับ ส่วนเราจะทำอะไรนั่นน่ะเหรอครับนี่ฮะควันขึ้นอย่างนี้พอจะเดาออกแล้วนะครับ ก็คือแกงหน่อไม้ นี่ครับอันนี้จะเป็นน้ำ ยานาง นะใส่เรียบร้อยแล้วนะครับกำลังเดือดเลยอยู่ข้างล่างเห็นไหม ครับกำลังเดือดเลย เราจะทำแกงหน่อไม้ใส่ จี้หล่อครับ นี่ครับ เตรียมตัวแซ่บครับผม ส่วนนี้ก็เป็นข้าวเบือที่เราตำไว้แล้วนะครับ อาจจะยังไม่แหลกเท่าไหร่นะเนี่ยข้าวเบือ เอาพริกลงไปครับนี่ครับพริกแห้ง ตำเลยครับ ใส่ข้าวเบือครับ และนี่คือหนึ่งในเคล็ดลับความอร่อยครับผมก็คือปลาแดกนะฮะ ปลาแดกต่อนนะครับตวงๆนะครับกลิ่นหอมๆนะดูครับ นี่เป็นแบบนี้เลยครับ นี่ เอาแบบนี้เลยครับเต็มซ่อนเต็มทัพพีเลยนี่ นี่ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้แหละครับนี่ นี่ปลาแดกเอาไป2ทัพพีเลยครับ นัวเลิก นี่ครับปลาแดก การในการ กินก็เริ่มหอมแล้วได้คำลงไปแล้ว หอมปลาแดก <laughs> ครับจีหล่อเอาลงแล้ว ตำข้าวเบือใส่มะพริกนะฮะแล้วก็ใส่น้ำยานาง สีก็จะประมาณนี้ เริ่มเดือดแล้วครับเนี่ย แต่ไฟเรามันไม่ค่อยจวดไม่ค่อยจ้าดเลย มันมีแค่ สอง ใส่จักอันเป็นอะไร บจวดบจาดเป็นไงฮะ เอาเพิ่มหน่อย ให้มันแห้งมันอย่างเงี้ยนะ มาแล้วครับข้าวเบือลงไป เป็นสูตรแบบบ้านๆครับผม ลูกทุ่งลูกทุ่งสิแหละมันแซ่บนะ คนครับบัดนี้
เจ้าคุณ
หม้อใหญ่อยู่ได้
เก็บผัก
เดิน <coughs> การได้การ ส่วนตัวผมละมักเลยนี่หน่อไม้เป็นแหนงน้อยๆแบบนี้นี่ เป็นแหนงไม่น้อยๆแบบนี้แซ่บแต่ถ้าเป็นนั้น ใหญ่ๆฟานๆไปใช่นะผมบ่ค่อยอันนี้ปานใด แต่ผมมักแบบนี้ครับแหนงน้อยๆแซ่บอีหลีเด้ กินนี่กรอบกึดๆๆเนี่ย หน่อไม้แหนงสินี่แซ่บ หอมปลาแดก แกงหน่อไม้ จีหล่อ และนี่ก็คือผักสะแงงนะครับ แล้วก็ผักก้านตรงนะครับ เตรียมใส่หลังจาก หน่อไม้เราสุกแล้วเนาะ ปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วค่อยใส่ผักมันก็จะเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ กำลังเดือดแบบ เขาเดือดแบบจริงๆจังๆมากครับ น่ากินที่สุดครับ น้ำตาลครับลงไปแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ผงนัวก็ไม่ต้องใส่เยอะครับ มันอยู่ในปลาแดกอยู่แล้วฮะ เยอะอยู่แล้ว คือปลาแดกเข้าไปนี่ก็นัวสุดๆแล้วครับ ใส่ก็เป็นพิธี ชิมชิม โอ้
เค็มแล้วบัดนี้
ฮ้อน
นัวแล้วอ้าตาย
อ้าว
เผื่อมีคน ชอบนัวกว่านี้
เพิ่มปลาแดกครับ
แต่คิดว่านัวแล้ววันนี้ รออยู่ปกติไข่แข็งมันจาง
นี่ครับผักลงไปแล้วฮะ
เดี๋ยวปรุงได้เลย
ผักลงไปแล้วครับ ผมจะชิมเหมือนเดิมเนี่ย อร่อยแซ่บแซ่บ มาเด้อ ดูครับ จีหล่อล้วนๆฮะ ความแซ่บกำลังจะมาครับผม มาเด้อมาเด้อ